ทำง่ายกว่าวันนี้ลองอัดเสียงพากย์แล้วทำฉากหลังนั่นไงพี่หมวยใช่ไหม <laughs> พี่หมวยลองเลยใช่ป่ะเออนะครูป้อมลองใช้ CapCut แล้วค่ะเกิกแต่ว่าครูป้อมรู้สึกว่า CapCut มันจะมีความเป็น มันจะมีความเป็นคล้ายๆ คล้ายๆกับพวก Final Cut HitFilm หรือว่าเป็นพวก Premiere Pro ที่มันเป็นแบบโปรแกรมในคอมอ่ะมันยังมีความเป็นแบบนั้น แต่ไอตัวปลาแดงเนี่ยมันคือแบบหู basic เลย มันคือ Microsoft เลย Movie Maker แบบพื้นฐานที่ครูป้อมเคยตัดมาน่ะ คือตัดในคอมที่มันเป็นแบบว่าเป็นแอปพลิเคชันเป็นแบบเป็นโปรแกรมตัดต่อมาจากคอมพิวเตอร์ คือมันเอาอันที่หนึ่งมาต่ออันที่สองแล้วถ้าไม่ชอบใจอันไหนก็ตัดหัวตัดหางแล้วเอาออกโยนทิ้ง แค่นั้นเองแล้วก็ในการซ้อน layer อ่ะมันก็มีปุ่มซ้อน layer ให้แล้วมันก็แยกปุ่มกัน มันง่าย แต่ว่าของ CapCut มันจะต้องไปทำอีกอย่างหนึ่งซึ่งครูป้อมว่าหูปลาแดงง่ายกว่าเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันง่ายกว่าเยอะเลยนะมันแบบไอ้นี่มากนะมันดีมากทำง่ายกว่าวันนี้ลองอัดเสียงพากย์แล้วทำฉากหลังนั่นไงพี่หมวยใช่ไหม <laughs> พี่หมวยลองเลยใช่ป่ะเออนะทำง่ายกว่า อัดเสียงก็อัดง่าย แทรกไฟล์ติ๊กกงติ๊กเกอร์อะไรก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ย zoom in zoom out ง่ายมาก